สวัสดีครับจากช่างหนุ่มนะครับ วันนี้จะพามาดูขั้นตอนการ เช็ควาล์วของตัว r15 เป็นรถปีแรกนะครับ ว่าต้องรื้ออะไรบ้างนะครับ โอเคครับมาดูกันเลยครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาถอดกันนะครับ ในจะตั้งวาล์วตัว r15 ปีนี้นะครับ ต้องถอดหมดเลยนะครับ โดยจากรื้อจากเบาะก่อนนะครับ ก็ถอดไล่ มาเรื่อยเลยนะครับ แล้วก็จนยกถังออกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมรื้อเลยนะครับ ครับก็รื้อชุดสีออกนะครับสองข้างเลย แล้วยกถังน้ำมันออก ต่อไปก็เดี๋ยวจะถอดฝาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็จะดู mark เครื่องนะครับ แล้วก็ถอดฝา ข้อฝาวาล์วตัวนี้ออกนะครับ ก็หลังถอดฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ ก็หมุน mark นะครับ เห็นนะครับจะมีขีด
ไม่พี่จะถามคิดว่าไอ้คนนั้นอ่ะ
ที่แข้งนะครับ มีขีดที่แข้งกับขีดที่ล้อแม่เหล็กให้มันตรงกันนะครับ
ที่มันอยู่ซอย8อ่ะ
เราไม่ต้องถอดตรงนี้ดู mark ก็ได้นะครับ เราจะให้จับไอ้นี่เลย
ที่เคยนั่งตรงซอยนั้น
จับกระเดื่อง ถ้ามันขยับได้ก็แสดงว่ามันขึ้นศูนย์แต่บนแล้วนะครับ แต่นี้ทุกครั้งนะครับ ที่จะตั้งวาล์วนะครับ ในรถทีจังหวัดทุกรุ่นเลยก็ต้อง รอให้เครื่องยนต์มันเย็นก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อเครื่องเย็นแล้วนะครับ ก็มีเครื่องมือตั้งวาล์วนะครับ ก็มีกุญแจเบอร์8นะครับ และตัวขันน็อตนะครับ แล้วก็ feeler gauge นะครับ ส่วนในตัว r15 เนี่ย มันล้วงยากนะครับ ผมจะถอด feeler gauge เอานะครับ เอาเฉพาะใบที่ใช้นะครับ ก็สำหรับ r15 นะครับวาล์ว ID ตั้งอยู่ที่10นะครับ I เสียอยู่20นะครับ ก็คันนี้แกะมาแล้วก็วาล์วห่างตั้งไอดีเสียเลยนะครับ เจ้าของรถแจ้งว่าตอนเครื่องร้อนไม่มีเสียงดังนะครับ ก็ เนื่องจากมุมมันแทบไม่มีให้ขันเลยนะครับ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเรา ใส่ใบ feeler gauge นะครับให้เพื่อนๆดัดใบด้วยนะครับ เพราะเวลามันเข้าไปอะครับ ถ้าใบตรงอะ มันดีมันเข้าแบบมันไม่ขัดอยู่อย่างเงี้ยครับ มันเลยรู้สึกฝืด แต่จริงๆแล้วมันอาจจะห่างอยู่นะครับ ก็ต้องใช้บัตร ให้ดัดเอานะครับ ให้มันขนาน นะครับ กับตัวน็อตกระเดื่องตัวตั้งวาล์วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับในตัว r15 ตัวนี้นะครับ ระยะห่างวาล์วที่ 10 20 นะครับ ก็ควรตั้งวาล์วทุก 25,000 กิโลนะครับ เพื่อรถจะมีกำลังกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ สวัสดีครับ